วาดง่ายใน AI เน้นง่ายไม่คิดเยอะ วาดง่ายใน AI นะครับ EP ที่ 7 แล้วนะครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาวาดฟักทองกันครับ เนื่องจากว่าใกล้ฮาโลวีนแล้วเนาะเผื่อใครจะเอาไปประกอบนู่นนี่นั่นนะครับ แต่อย่าลืมนะ ถ้าคุณจะทำตามแล้วเอาไปขายในเว็บขายภาพออนไลน์เนี่ยนะครับควรจะตกแต่งเพิ่มเติมเอาไว้ด้วยนะครับผมนะ มันจะได้ไม่เหมือนกันเกินไปนะครับ ไม่งั้นมันก็จะเหมือนกันหมดนะตกแต่งต่อเติมเปลี่ยนแปลงนะครับ จะทำให้งานคุณแตกต่างจากคนอื่นได้นะ ก็มาเริ่มที่วงรีนะครับ วงรีก็วาดแบบเป็นรูปไข่เลยนะครับ ง่ายๆเนาะแบบนี้กด Alternate ค้างแล้วก็ลากนะครับ ลากให้เป็นทรงแบบนี้เลย fill นะครับ fill ผมใช้เป็นสีนี้นะครับ stroke ไม่เอานะครับปุ๊บทีนี้ตรงเงาข้างล่างสีดำนะครับ ไปตาม shape เนาะก็ให้คุณเลือกชิ้นนี้เอาไว้นะครับ กด Alternate ค้างนะ คลิกค้างแล้วดึงขึ้นไปนะ เป็นการ Copy นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้ากลัวเบี้ยวกด Shift เอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ตรงล็อกมันนะนะครับ ประมาณนี้นะครับ เลือกทั้ง 2 ชิ้นเอาไว้ Shift M Alternate ค้าง คลิกด้านบนนะครับ ตัดส่วนบนออก มันก็จะได้เป็นเสี้ยวๆแบบนี้นะครับใช้ Shape Builder เสร็จอย่าลืมยกเลิกคำสั่งนะครับ จะกดตัว V ก็ได้ หรือจะกด Ctrl ค้างแล้วก็คลิกพื้นที่ว่างก็ได้นะครับ แล้วคุณก็มาเลือกชิ้นนี้เอาไว้นะครับ มันจะเป็น2ชิ้นซ้อนกันแบบนี้ถูกไหม ให้มาเลือกชิ้นนี้นะครับผม แล้วก็ไปโซนที่มันเข้มนะครับผมทีนี้คุณก็วาดวงกลมนะครับเอาวงรีหน่อยก็ได้นะครับ มาไว้ตรงนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมใส่เป็นตรงนี้เนี่ยให้มันออกโทนเหลืองๆหน่อยนะครับทีนี้ให้คุณ Copy มานะครับ Copy มาไว้ด้านข้างแบบนี้นะครับ แล้วเอาไปซ้อนไว้ข้างหลังของกรุ๊ปแรกนะครับ Control บอใบไม้ไปเลยนะอาจจะมีการยืดนะตรงนี้นิดนึงนะครับ ใช้ bounding box นะครับ คลิกค้างที่จุดนี้แล้วก็ยืดไปด้านขวามือหน่อยแบบนี้ นะครับ จัดตำแหน่งตามนี้นะครับเอาใกล้เคียงก็ได้นะ ทีนี้ให้คุณใช้ลูกศรขาวนะครับเลือกเฉพาะจุดวงกลมที่เป็นไฮไลท์มันเนี่ยนะครับ นะแต่ตอนนี้มันกรุ๊ปกันอยู่ใช่ไหมมันกรุ๊ปแล้วก็มันถูกเลือกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคุณคลิกพื้นที่ว่างก่อน แล้วกด A 1ทีแล้วไปคลิกจุดนี้ นะครับ แล้วก็จะเคลื่อนย้ายเฉพาะชิ้นนี้ได้ นะครับทีนี้จะ rotate มันเพราะฉะนั้นมันต้องมี bounding box ขึ้นมาใช่ไหมจากนี้ให้คุณกดตัว V นะครับ1ทีแบบนี้ มี bounding box ขึ้นมาแล้วคุณก็ หมุนไปหมุนไป rotate ให้มันเอียงๆหน่อย นะครับอาจจะบีบให้มันผอมๆนิดนึงนะครับ แบบนี้ เห็นไหม นะทีนี้คุณก็ เลือกทั้งกลุ่มนี้เลยนะครับใช้ลูกศรดำนะปุ๊บ นะครับ Copy เหมือนเดิมนะครับ Copy ไประยะทางอาจจะไม่ต้องเท่ากับ ชิ้นที่2ก็ได้นะครับให้มาแค่นี้ก็พอ นะ แล้วคุณก็ส่งไปไว้ข้างหลังเหมือนเดิมครับ Ctrl บอใบไม้ นะครับคลิกข้างนอกทีหนึ่งกดตัว A 1ทีครับมาคลิกจุดนี้ นะครับก็เลื่อนมาเปลี่ยนตำแหน่งนะครับให้ bounding box ขึ้นมานะครับกดตัว V 1ที แล้วคุณก็ย่อไป ย่อไปย่อไป นะ ทีนี้ไอตัวชิ้นนี้เนี่ยนะครับผมจะเพิ่ม น้ำหนักสีให้มันเข้มกว่าไอตรงกลางเนี่ยนะครับนะมันจะได้ดูมีมิติ มากขึ้น นะครับผมก็คลิกเลือกทั้งกรุ๊ปไปเลยนะครับแล้วก็มาคลิกตัวนี้ นะครับ Recolor Artwork นะคลิกไป นะครับ กด Edit นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้เพื่อให้สีเนี่ยมันเปลี่ยนพร้อมกันทุกสี นะครับเลื่อน black เนี่ยไปทางซ้ายมือแบบนี้ นะครับกดโอเค นะแล้วก็มาคลิก อันที่3นะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าอันนี้มันจะต้องเข้มที่สุด เนาะ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ โอเค แล้วคุณก็เลือก2กลุ่มนี้ นะครับผมกด O 1ทีนะครับกด Alternate ค้างเอาไว้แล้วก็มาคลิกตรงกลางครับหาจุดศูนย์กลางในการ reflect นะครับคลิกไปเลยจุดนี้ปุ๊บ เลือกเป็น vertical นะครับกด copy นะครับแล้วก็ไปที่ เอานี้ดีกว่านะครับ คลิกค้างที่ line segment tool นะครับไปเลือกตัวนี้ครับ spiral tool เราจะมาทำตัวก้านให้มันเป็นแบบโค้งๆนะครับ ให้คุณคลิกค้างนะ คลิกค้างแล้วลากลงมา นะครับลากลงมาแบบนี้ นะถ้าอยากจะยืดมันนะครับให้มันเป็นลักษณะนี้ อย่างเงี้ย นะ ก็ให้กด Ctrl แช่เอาไว้แล้วคุณก็ลากต่อมา นะคุณลองดูความแตกต่างเห็นไหม ผมเอาเป็นสักประมาณนี้พอ นะครับไปใส่ stroke ให้มัน นะครับสีดำ เพิ่ม weight นะเดี๋ยวผมขยายก่อน โอเค เพิ่ม weight หนาๆเลยนะครับ นะแล้วก็ อาจจะไปเล่นตัวนี้เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมเปิด stroke panel ขึ้นมาดีกว่าแบบนี้ นะครับ ไปที่โปรไฟล์นะครับแล้วก็มาเลือกตัวนี้ครับ มันจะเป็นปลายแหลมๆนะครับ คุณก็จะได้เส้นลักษณะนี้เห็นไหม นะครับส่งไปไว้ด้านหลังเลยนะครับ Shift Control บอใบไม้ปุ๊บ นะเดี๋ยววาดไอ้เงาที่พื้นให้มันนิดนึงนะครับเป็นเงาง่ายๆเนาะให้มันเข้ากับไอ้ตัว สไตล์ของมันนะครับ ก็คือใช้วงรีเลยนี่วงรีวาด เนี่ยวาดตั้งแต่นะเล็งตรงกลางแบบนี้เลยก็ได้ครับ เนี่ยกด Alternate ค้างแล้วก็ลากออกด้านข้าง นะครับ ลากลงมานิดนึงเพื่อให้มันเป็นวงรีที่มัน มีความกว้างมีความสูงหน่อยนะครับแบบนี้ ใช้ fill นะครับใช้ fill ผมใส่เป็นสีเทาๆแบบนี้ นะครับส่งไปไว้ด้านหลังนะครับ Shift Control บอใบไม้ด้านหลังสุดนะครับปึ๊บ เอาอีกสัก2ชั้นไหมนะครับก็คือเลือกอันนี้ไปนะครับกด Ctrl C Ctrl F แล้วคุณก็ย่อเข้าหาจุดศูนย์กลางนะครับก็คือกด Alternate Shift อันนี้ก็ให้มันเข้มมากกว่าเดิม นะครับถ้าอีกชั้นหนึ่งให้มันเข้มที่สุดไปเลย นะครับ Ctrl C Ctrl F ย่อเข้าหาจุดศูนย์กลางนะครับ อันนี้ให้มันเข้ม แบบนี้ ก็จะได้ฟักทองนะครับหน้าตาแบบนี้ นะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ